วันที่สองครับ ขณะนี้ผมอยู่โรงแรมซันพลาซ่า ในใกล้ๆกับฟูจิ ภูเขาไฟฟูจิฮะ ซันพลาซ่าก็คือโรงแรมที่ผมพักกันอยู่นี่นะฮะ นี่คือซันพลาซ่านะฮะ บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ราวๆตีห้าหกโมงเช้าบ้านเรา นะฮะ อดใจไม่ไหวดึงต้องมาถ่ายเพราะอะไรแล้วมั้ยฮะ ตรงข้ามโรงแรมดูวิวสิครับ วิวสวยมากฮะ เป็นชายหาด ไม่ใช่ชายหาดนะ เป็น ทะเลยื่นออกไปเนี่ยสวยมาก อากาศก็ดีมากๆเลยครับ หาลำบากมากๆมิน่าคนที่อยู่นี่ประเทศญี่ปุ่นนี่ คนแก่ๆเนี่ย ร่างกายแข็งแรงหน้าตาสดชื่นมากเลยครับ นะฮะ บรรยากาศดีมากเลยฮะซันพลาซ่าโฮเทล ภาษาจีนเขาเขียนไว้ว่าภาษาญี่ปุ่นฮะฟูจิซังฮะ เยี่ยมเลยครับ นี่ครับโรงแรมเขาฮะ ขณะเดียวกันฝั่งนู้นนี่นะฮะ จะเป็น วิวที่สวยงามมากเลยครับ เช้าเช้าอากาศนี่สุดยอดเลยนะฮะ มีโอกาสเชิญนะฮะ มาเที่ยว แล้วอย่าลืมถ้ามีพักโรงแรมซันพลาซ่าที่แถวโตเกียวนี่นะฮะ แถวไอ้ภูเขาไฟฟูจิยาม่าก็ รับรองว่าดีมากเลยครับ ห้องสะอาดอะไรทุกอย่างก็ดีหมดครับ นะฮะ โอเคนะครับผม สวัสดีนะครับ เดี๋ยวรอบบ่ายจะเจอกันที่วัดอาซากุสะนะฮะ สวัสดีนะครับ ทุกท่าน สวัสดีครับผม